รามี่ อับบาสเอเจนต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกมายืนยันค่ะว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอย่างแน่นอน แม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามค่ะ โดยในก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวว่าซาลาห์มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลหากทีมไม่สามารถไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้า และถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี 2025 แล้ว แต่ล่าสุดค่ะอับบาสก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวนะคะ ว่าเป็นข่าวที่ไร้สาระมากๆ ไม่เคยมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้เลย และการไม่ได้ผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นนะก็ไม่ได้อยู่ในความคิดของเราด้วยสำหรับผลงานของซาลาห์ดาวเตะวัย 30 ปีนะคะทำไป 19 ประตูจาก 35 นัดทุกรายการค่ะ ให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ และนอกจากนี้ค่ะ ทัพหงแดงก็ยังคงต้องลุ้นหนักในการไปเล่นใน UCL ฤดูกาลหน้า โดยปัจจุบันนะคะมีคะแนน 36 คะแนนจาก 23 นัด อยู่อันดับ 7 ของตารางค่ะ ตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 4 อยู่ 9 คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า 2 เกมค่ะ